เอามากัน
สัมภาษณ์ข่าวเกี่ยวกับ
มานี่มานี่
การขึ้นราคาโพสต์อัพค่ะ
เออ โอ้เป็นคำถามที่ ตรงใจกับ ชาวลอสซันโตสตอนนี้มากเลยนะฮะ เออจริงๆแล้วผมไม่เห็นด้วยกับการที่ ลดราคาค่าจ้าง คนขับโพสต์โอพีนะครับ แต่ทางที่ดีรัฐบาลอยากจะให้ปรับแบบ เป็นค่าจ้างแบบเดิมแต่ว่าไปรับงานแถวเพลโตเบย์ได้ไหมฮะ มีที่จอดรถใหญ่เยอะเลยอ่ะ ลำบากที่จะขับไป
อันนี้แล้ว
เอารถหน่อย
แล้วมางอนอะไร
ตัวทำไม
เอา
น่าจะดีกว่านะครับ
มา
แล้วไงต่อคะ
อ่านั่นแหละครับ
มาหาน้อง
คือ ชาวลอสซันโตสยังไงก็ต้อง
น้องหน่อย
ใช้เงินกินเงินใช้น่ะ
มาหาน้อง
อย่าปรับเลยนะครับ
โอ้ตกา
เห็นใจเถอะ
หึ
ช่วยๆกันช่วงนี้ฮะ
หายไปแล้ว
มีหนี้สินเยอะนะครับ
<laughs>